พี่ใหญ่เลิกคิดได้แล้วนะเฉิงมันเสวยคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน ฮะ ข้าว่าพี่เลิกคิดดีกว่าเรื่องมันง่ายนิดเดียวหลังจากกินเสร็จแล้วพี่รองกับข้าจะมัดเขาไว้แล้วหน้าที่ของเราในเมืองนี้ก็จะจบว่าไงพี่รอง
หมายถึงว่าเขาดูผิดปกติเหรอ
อืมเขาคือตัวการ นี่ท่านพี่ฟังให้ดีเขานั่นแหละ พูดแต่เรื่องไร้สาระเหมือนคนเมาประหลาดแถมยังดูน่ากลัว
ข้ากลับคิดว่าเฉิงเม่นซุยเป็นสุภาพบุรุษมากกว่านะ
พี่รองพี่อ่านหนังสือจนบ้าไปแล้วหรือไงถึงเห็นเหลือบไหลคิดว่าเป็นเทพจำแรงมาน่าจะเพี้ยนแล้ว
พี่ใหญ่ เขาต่อสู้กับปีศาจหมาป่าไม่เพียงทำดีแต่ยังเป็นเรื่องที่น่าประทับใจอีกด้วย แล้วแบบนี้เขา จะไปช่วยพวกปีศาจหรือพวกนั้นได้ยังไงกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเราจับเขาได้เราก็รู้เองแหละไม่ต้องเถียงอะไรกันแล้วล่ะกินต่อดีกว่า
น้องรองแล้วเผิงติงกับหลิวเจียล่ะ
เออคงน่าจะนอนอยู่ในห้อง
จะยังไง ก็ต้องปกป้องทั้งสองคนด้วย ทั้งคู่เห็นปีศาจหมาป่าแล้ว กลัวว่าจะโดนฆ่าปิดปากเอาได้
อืมใช่ใช่
อืม
จริงด้วย
น้องรอง มีคนมาหา
หืม
อืม
มีสาวหมาด้วย
นั่นเหรอ ฮะข้าขอตัวก่อนนะ นี่พี่สาว มาทำอะไรที่นี่เหรอ
<laughs> เออเออ
ข้าขอนั่งได้ไหม
เอาสิ ฉันนั่ง
<laughs> ท่านดูเป็นคนดีนะ เออเป็นคนปราบปีศาจหรือเปล่าอะ
ใช่ ถูกต้องแล้วเจ้าแห่งสวรรค์จงขุย
อ้อ หน้าไม่คุ้น
แน่นอน ข้าไม่ชอบเออกระเริกนะ
<laughs> เอาล่ะ วันนี้ที่ข้ามาคุยด้วย ท่านคงต้องช่วยข้าแล้วล่ะ ถ้าไม่ช่วยนะ ข้าคงต้องแย่แน่ๆเลย
มีเรื่องขับข้องใจยังไงว่ามาเลย
รู้ไหมว่าข้าทำงานอะไรอะ
ฮะ พูดดังๆหน่อยได้ไหม
รู้ไหมว่าข้าทำงานอะไรอะ
ไม่รู้
เออ
ข้าเป็นนางรำที่หอนางโลมหงเหิน
อ๋อ ไม่รู้หรอกนะ
เอ้ย ท่านมองไม่รู้เลยงั้นเหรอ ฮะ ตอนสาวๆเขาชื่อดังมากเลยนะ
<laughs> เออ
ตอนนี้ก็แค่อายุมากขึ้นนะ ข้ามีชื่อว่ามั่งเหนียง มอเอิงงอไม่เอกเมิ่งหอนอเอียงงอเหนียง <laughs> แต่ตอนนี้เป็นแค่หญิงแก่นะ ขอโทษที พออายุได้สิบแปดปี ข้าก็ถูกขายให้หอนางลมที่เมืองซาหู ตั้งแต่นั้นมา ชีวิตของข้า ก็มีทั้งเรื่อง ที่งดงามและเจ็บปวด
งดงามแต่เจ็บปวด
อืม เจ็บปวดแต่งดงาม
เจ็บปวดแต่งดงามเหรอ
นี่อะไรกันนะเราตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วว่าข้าจะขายศักดิ์ศรี
หืม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่สิข้าจะไม่ขายศักดิ์ศรี ทำไมยังจะพูดแบบนี้อีกอะ
ฟังให้ดีนะ มีคนอยากให้เจ้า เป็นเมียคนที่สิบสี่ของเขานะ
นี่ขอถามหน่อยสิทำไมตั้งแต่โบราณผู้ชายถึงมีเมียเก็บได้แต่ผู้หญิงมีไม่ได้ไปบอกเขาไว้ข้ารวยก็จะเก็บเขาบ้างดูจะยอมไหม
เฮ้ย นี่เอ็ดไป โอ้
ใต้เท้าฉือชิงเหวียน ไม่มีทาง
อะไรนะ ใต้เท้าฉือเนี่ยนะเป็นไปได้ยังไง
อืมนั่นสินะ ถึงจะหน้าตาดีอ่ะและข้าก็สงสารเจ้าแต่ก็ไม่ควรใส่ร้ายใต้เท้าชือ
ใช่จะอ้างว่าเป็นฮ่องเต้ก็ได้คงจะได้เอาไปอวด
ใช่เลย
ข้าถึงได้บอกยังไงล่ะว่าคงไม่มีใครเชื่อข้า
จากนั้นล่ะ เจ้าทำอะไรบ้าง
แล้วทำไมไม่ฟ้องศาลล่ะ
นั่นสิ
ฟ้องศาลเหรอคนธรรมดาไปฟ้อง มีแต่จะถูกรังแกก็เท่านั้น
แล้วจะให้เราช่วยอะไร
ฟังข้านะ อยู่มาวันหนึ่ง ข้าก็สังเกตว่าตัวเองเปลี่ยนไป ในเมื่อข้า ไม่อาจเปลี่ยนชะตากรรมได้ ดังนั้นข้าก็คงต้องยอมจำนน
แบบนี้เรียกยอมรับชะตาเหรอ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็พอได้อย่าขัดเลยปล่อยนางไป
ตัวข้า ได้เรียนรู้ ความลับของชีวิต ตั้งแต่นั้นมา ข้าก็เริ่มแต่งเนื้อแต่งตัว จนอยู่ๆข้าก็ได้เห็นว่า ตัวข้านั้น ช่างงดงามยิ่งนัก คนย่อมงามเพราะแต่ง หลังจากแต่งตัว เพชรในตมอย่างข้า ก็เริ่มเปล่งประกายขึ้นมา
ไปขึ้นเวทีเร็วเข้า
โอ้ยสุดยอด
ข้ามีคนติดตามมากมายเรียกชื่อกันว่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คนช่างฝันทุกคนดูหลงไหลดูน่ารัก
เฮ้ยเท่ เออมีป้ายไฟด้วยเออ
เป็นช่วงเวลาที่ข้าโด่งดังมากข้าเพียงอยากบอกว่าการมีชื่อเสียงก็เป็นสิ่งดี